ใช้ถั่วเบอร์หนึ่งเลยทำแล้วแป้งเยอะชิ้นใหญ่
ทำไมต้องตาเอคะคุณแม่
ก็ตาเอมันจำง่ายมันเป็นเบอร์หนึ่ง
เราใช้ไอน้ำต้มมันก็จะไม่มีกลิ่นไหม้
คะ
สูตรได้มาจากเตี่ยจากตัวเถาเลย
คนจันทบุรีส่วนใหญ่เอาเต้าหู้ไปทำอะไรบ้างคะ
เต้าหู้เหลืองก็เอาไปผัดถั่วงอก
เอาไปทำพะโล้ทำทอดจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยเต้ากัวทอดภาษาจีนจริงๆที่แต้จิ๋วเรียกอ่ะ
เป็นออเดิร์ฟตามร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยครับเขาจะเขียนว่าตะกั่วทอดนั่นคือนั่นคือเต้าหู้ขาวนี่แหละครับ
จุดเริ่มต้นของโรงงานนี้เริ่มต้นมาจากไหนคะ
เริ่มต้นมาจากเตี่ยเกิดมาเราก็เห็นก็ทำแล้วทำมาก็ต้องเป็นร้อยปีอ่ะสูตรได้มาจากเตี่ยเตี่ยเขาเอามาจากตัวเถาเลย
คะ
เราใช้ไอ้น้ำต้มมันก็จะไม่มีกลิ่นไหม้อ่าอย่างขาวมันก็จะเนื้อแน่นอย่างเหลืองก็จะนุ่มหน่อยแต่เหลืองเราใช้ขมิ้นมันก็จะได้กลิ่นของขมิ้นตอนผัดตอนอะไรเงี้ยครับ
ของเราใช้ถั่วเหลืองจากที่ไหนอะคะ
เพชรบูรณ์ใช้ถั่วเบอร์หนึ่งเลยกิโลสี่สิบบาทอะ
ถั่วเราได้มาจาก dealer ที่มาจากเพชรบูรณ์นะครับเขากับเราก็จะรู้กันว่าต้องใช้ถั่วแบบไหนเพราะว่าถั่วบางที่เนื้อแป้งมันไม่มีครับความเข้มข้นมันน้อยซื้อจากเขาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราเอามาทำอะไรอะไรเงี้ยครับถ้าเนื้อแป้งไม่ดีมันก็ส่งผลถึงเต้าหู้ว่ามันจะอ่อนเหลวอะไรเงี้ยครับมันมันต้องดูที่ถั่วด้วยครับ
เราต้องทำความสะอาดเพราะพวกนี้มันแบคทีเรียเยอะล้างก็แช่ไว้ สามสี่ ชั่วโมงพองตัวเราก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำก็ตักขึ้นโม่พอโม่เสร็จมันจะแบ่งออกมาเป็นสามน้ำน้ำแรกเราทำเต้าหู้เหลืองเพราะว่ามันจะข้นเหมือนหัวกะทิแล้วก็น้ำที่สองก็ทำเป็นเต้าหู้เต้าหัวทอดแล้วน้ำที่สามคือเป็นน้ำเต้าหู้ก็ออกมาแล้วก็เราก็มาทำให้มันเซ็ตตัวต้องใช้หัวกะทิเหมือนกันใช้เป็นหัวเลยถ้าเหลวไม่ได้เหลวมันจะไม่เป็นก้อนแล้วก็ส่วนผสมก็คือต้องใช้เสียกอมันจะได้เซ็ตตัวแต่มันจะทำความนุ่มละเอียดมันไม่เหมือนกับเต้าหู้ที่เอามาทอดจิ้มน้ำจิ้มหรือทำพะโล้มันจะเซ็ตตัวคนละอย่างเพราะอันนั้นมันใส่น้ำเกลือทะเลเอามาใส่บล็อกห่อด้วยมือแล้วก็มาทับเครื่องไฮดรอลิกสมัยก่อนก็จะใช้หินหินโม่ใหญ่ๆทับให้มันแห้งทับออกมาแล้วก็ต้องมาแกะแกะแล้วก็ต้องมาตากตากกับไอ้ไม้ไผ่ต้องเอามาผึ่งตากพัดลมให้มันแห้งให้มันเย็นถ้าไม่เย็นแล้วใส่บรรจุถุงมันจะบูดอยู่ในถุงยิ่งเต้าหู้เหลืองอ่ะไม่ต้องตากนาน สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะเพราะมันชิ้นใหญ่
ช่วงเที่ยงคืนจะไปส่งที่ตัวเมืองที่ตรงตลาดโบลิ่งเขาก็จะกระจายค้าไปอีกทีนึงครับส่งวันหนึ่งเขาก็ห้าสิบหกสิบถุงอย่างเงี้ยครับทุกวันครับ
ทุกวันของเรามีขายอะไรบ้างคะสินค้า
เต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวเต้าหู้เขียงเต้าหู้เขียงคือเต้าหู้ต้มจืดนะครับ
คนโบราณเขาจะเรียกเต้าหู้เขียงใช้หัวกะทิเลยใช้หางอ่ะมันจะอ่อนมันจะไม่นิ่ม
ส่วนใหญ่แล้วคนที่กรุงเทพอะครับเวลาที่เขามาเที่ยวเขาซื้อเขาจะใส่กล่องโฟมใส่น้ำแข็งไปอยู่ได้หลายวันถ้าเกิดใส่ตู้เย็นเนี่ยก็ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาครับถ้าใครมาเที่ยวจันทร์นะครับและอยากได้เต้าหู้ก็แวะเข้ามาที่โรงงานได้เลยครับติดต่อมาได้เลยครับศูนย์ แปด หก ห้า หก ห้า หก ห้า สี่ สอง
ก็อยากให้คนรุ่นใหม่ได้ลองชิมดูรสชาติมีโปรตีนเยอะแทนเนื้อสัตว์ได้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยแม่เองก็เกิดมาก็กินทุกวันกินน้ำเต้าหู้ที่เนี่ยทุกคนอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกคน